กลุ่มงานห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เป็นกลุ่มของสมาชิกที่ปฏิบัติงานด้านวิทยาศาสตร์ มีลักษณะการทำงานที่คล้ายคลึงกัน โดยมีหน้าที่คืออำนวยความสะดวกให้กับอาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาที่มีความประสงค์ใช้ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์ เครื่องมือ และสารเคมีต่างๆ ในการทำงานวิจัย การรวมตัวกันเกิดจากการประสบปัญหาลักษณะเดียวกัน มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน มีเป้าหมายร่วมกันที่จะพัฒนาวิธีการทำงานให้ดีขึ้น และต้องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์จากการทำงาน สามารถนำความรู้ดังกล่าวมาพัฒนาวิธีการทำงานให้เกิดความรู้ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มากยิ่งขึ้น สมาชิกในกลุ่มทุกคนร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าประสบการณ์ในการจัดการด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ จากนั้นกำหนดแหล่งความรู้ที่จะนำมาสนับสนุนการแก้ไขปัญหา จากเอกสารงานวิจัยด้านความปลอดภัย ทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก การขอรับคำปรึกษาจากผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อขอทราบแนวทางในการจัดการความรู้ การรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์ถึงความเหมาะสมของข้อมูลที่จะนำมาแก้ไขปัญหาของกลุ่ม ด้วยการทำแบบประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัย จากนั้นนำผลที่ได้จากการทำแบบประเมินมาใช้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์ และประเมินความเสี่ยงในการปฏิบัติงานวิจัย เพื่อหาวิธีการจัดการและควบคุมความเสี่ยง ศูนย์วิทยาศาสตร์จึงได้จัดอบรมหลักสูตรความปลอดภัยในการทำงานในห้องปฏิบัติการที่มีการใช้สารเคมี เพื่อให้ความรู้กับนักศึกษา อาจารย์ นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการทำงาน สมาชิกกลุ่มความรู้ได้นำความรู้เรื่องการจัดการด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ไปใช้ในการปรับปรุงกระบวนการ วิธีการปฏิบัติงาน ดังนี้ 1. นำข้อมูลด้านการจัดการความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ที่กลุ่มห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาคัดกรองจากแหล่งข้อมูลต่างๆ และปรับเปลี่ยนจนได้แบบประเมินความเสี่ยงด้านการจัดการความปลอดภัย เพื่อนำผลประเมินที่ได้ไปพัฒนาเป็นคู่มือความปลอดภัยสำหรับเพิ่มความรู้ ความเข้าใจ และช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุแก่ผู้ปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการ 2. ประชาสัมพันธ์และจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทุกคนได้รับความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย 3. เผยแพร่เอกสารคู่มือความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการให้กับผู้ที่เข้ามาใช้ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ โดยจัดทำเป็นเล่มคู่มือและนำไปวางไว้ในห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย 4. ประเมินความรู้ความเข้าใจด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ของนักศึกษาที่เข้าร่วมอบรม การจัดการด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ 5. ประเมินประสิทธิภาพของคู่มือความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ โดยประเมินจากพฤติกรรมด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการของผู้ปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในสาขาวิชาต่างๆ ช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2565 ผลที่เกิดจากการนำกระบวนการ วิธีการปฏิบัติงานที่ปรับปรุงไปปฏิบัติหลังจากมีการจัดการด้านความปลอดภัยพบว่า การจัดการด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ช่วยลดโอกาสและความรุนแรงในการเกิดอุบัติเหตุ การจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ช่วยให้บุคลากรเข้าใจและสามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย ทั้งนี้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากคู่มือความปลอดภัย เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องความปลอดภัย อันจะช่วยลดอุบัติเหตุต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้งานอุปกรณ์และเครื่องมือผิดประเภท และสามารถช่วยลดอันตราย ความเสียหายที่จะเกิดกับผู้ปฏิบัติงานและทรัพย์สินขององค์กรได้